กระยาสารทมะพร้าวอ่อนใบเตยนะคะ ตัวนี้นะคะดูกระยาสารทของเรานะคะ จะใส่เนื้อมะพร้าวเน้นๆเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่ากระยาสารทของเราจะไม่แข็งแน่นอนนะคะ รับประกันความอร่อยได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเกดนะคะ วันนี้เราพามาดูวิธีการทำกระยาสารทกัน ว่าการทำกระยาสารทของเรามีอะไรบ้าง และมีเทคนิคการทำยังไง วันนี้เรามาดูกันค่ะ ส่วนผสมของเรามีทั้งหมด 8 อย่างกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแปะแซค่ะ แล้วก็ข้าวพองนะคะข้าวตอกค่ะมะพร้าวอ่อนน้ำตาลแท้ 100% จากเพชรบุรีนะคะ ตัวนี้จะเป็นกะทิคั้นสด แล้วก็ตัวนี้ค่ะงาขาวค่ะ และก็ถั่วจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลแท้ 100% ของเราจะเป็นน้ำตาลที่ไม่ผสมน้ำตาลทรายเลยนะคะ ลูกค้า หลังจากที่เราใส่น้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่แป๊ะแซต่อเลยนะคะ เรามาต่อกันด้วยการใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราใส่ไว้นะคะ หลังจากที่เราคนน้ำตาลไปสักพักหนึ่งนะคะ รอจนน้ำตาลเดือดและเรามาใส่ใบเตยคั้นสดนะคะ1กระทะเราจะใส่ใบเตยประมาณ1กิโลนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ น้ำตาลก็จะได้ที่แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะมาใส่เครื่องทุกๆอย่างลงไปอีก1ครั้งนะคะ ใส่ข้าวต่อกันเลย ใส่ข้าวพองกันต่อเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาคนให้เข้ากันอีก1ครั้งนะคะ หลังจากที่คนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เรามาใส่ถั่วที่เราคั่วกันไว้แล้วนะคะ ใส่ถั่วคั่วทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลย แล้วก็มาคนให้เข้ากันอีก1ครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่งานะคะ เราจะต้องค่อยๆใส่แบบนี้เพื่อไม่ให้งาเกาะกันเป็นก้อนนะคะ ใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยจ้า หลังจากที่เรานะคะ กวนมาประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะคะ หลังจากนั้นเราเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นกระยาสารทที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระยาสารทของเรานะคะ จะมีทั้งหมด3รสนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดั้งเดิม จะเป็นรสงาขาวนะคะ อันนี้จะเป็นกระยาสารทมะพร้าวอ่อนงาดำนะคะ และรสใหม่ที่เอามาปรับปรุงนะคะกระยาสารทมะพร้าวอ่อนใบเตยนะคะ ตัวนี้นะคะดูกระยาสารทของเรานะคะ จะใส่เนื้อมะพร้าวเน้นๆเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่ากระยาสารทของเราจะไม่แข็งแน่นอนนะคะ รับประกันความอร่อยได้เลยจ้า ส่วนในเรื่องราคาของเรานะคะ จะเริ่มต้นที่ราคา 35 บาท 3 แพ็คร้อยนะคะ ขนาด 160 กรัมต่อ 1 ชิ้นนะคะและต่อมานะคะ อันนี้นะคะกล่องละ 50 บาทนะคะ ขนาด 220 กรัมจ้า ส่วนอันนี้นะคะ ราคากล่องละ 100 บ บาทนะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ในเพจนะคะ เพชรยั่งยืนกาละแมเขาย้อยขนมหม้อแกงเพชรบุรีเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ลูกค้าด้านล่างนะคะ เรามีทั้งเรทราคาปลีกและก็ราคาส่งนะคะ ลูกค้าสามารถรับไปขายได้นะคะ มาที่หน้าบ้านก็ได้หรือให้เราส่งขนส่งเอกชนให้ก็ได้นะคะ วันนี้เกดขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ